ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย เอวิส บริการรถเช่าทั่วประเทศ มาถึงจังหวัดปราจีนบุรีแล้วที่บ้านสร้างยังมีวัดของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงปู่จาดวัดนี้แหละค่ะคือวัดของหลวงพ่อ และตอนนี้เราก็ได้มีโอกาสมากราบนะคะหลวงพ่อที่เป็นลูกศิษย์นะคะ สืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงพ่อจาดมา คือหลวงพ่อประเทืองนะคะ ได้มีโอกาสมากราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ก็ต้องขอเจริญพรท่านสาธุชน ผู้รับชมรายการวัดบางกระเบาตำบลบางกระเบาอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี วัดนี้เป็นวัดซึ่งมี เกจิอาจารย์สมัยยุค สงครามโลกครั้งที่สองก็มี พระครูสิทธิสารคุณหรือหลวงพ่อจาด ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ในสมัยนั้นเรียกว่าจาดจงคงอี หลวงพ่อจาดก็ได้มอบ เป็นกระตุดบ้าง เป็นเสื้อยันขาวแดงบ้างแล้วเสื้อเนี่ยไปพุทธาภิเษกในวัดราชบพิตร ประวัติที่เคยลงหนังสือพิมพ์ทหารไทยนั้นญี่ปุ่นยิงล้ม แต่ก็ลุกขึ้นมาได้ญี่ปุ่น ขนานนามทหารไทยว่าเป็นทหารผี
ถ้าฉะนั้นมาถึงที่บ้านสร้างปราจีนบุรีนี่นะคะทานกายศาสตร์รสชาติดั้งเดิมต้องของแม่ทองแถบนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยพี่สิริพันธ์นะคะลูกสาวผู้ถ่ายทอด
ค่ะ ค่ะ
กับวิธีต่อ
ค่ะกรรมวิธีสมัยก่อนนี้ทำเฉพาะจะทำเฉพาะสิ้นเดือนสิบนะคะแต่สมัยนี้เป็นของฝากของบ้านสร้างและของดีของบ้านสร้างของฝากจากเมืองปราจีน
ค่ะ ค่ะ ต้องชิมค่ะมาแล้วต้องชิมค่ะ
ค่ะค่ะ
ไปลองชิมกันดูดีกว่าค่ะ
ค่ะ
นอกจากข้าวตอกแล้วเนี่ยใส่อะไรบ้างคะ
มีข้าวตอกข้าวเม่ามีถั่วมีงามีน้ำตาลแบะแซทั้งหมดมีเจ็ดอย่างนะคะกายศาสตร์มีทั้งหมดเจ็ด
ไม่หวานค่ะเอาลังดีอืม ไม่ยังปกอ้วนค่ะแล้วไม่หวาน
สมัยนี้เขาไม่ชอบทานหวานมาก
ใช่ค่ะ
เพราะคนเขากลัวเป็นโรคนะคะ
<laughs> กินหวานเลยเป็นโรคค่ะ
ค่ะ
นี่ไม่หวานค่ะกลมกล่อม
ค่ะ
อร่อยค่ะ